อยากจะเข้าสู่วงการแคมปิ้งต้องมีงบกี่บาทต้องมีอะไรบ้าง
อันนี้คือเต็นท์ครอบครัวยอดนิยม
เป็นครอบสี่คน ห้าพันห้าร้อย สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท อ่ะ อันนี้อะไรพี่
อันนี้เป็นที่ทำวัฟเฟิล
วัฟเฟิลในราคา
หนึ่งพันห้าสิบบาท
หนึ่งพันห้าสิบ บาท
item ฮิตมาก
ต้องมี
ที่ปิ้งขนมปัง sandwich maker
แสงนุ่มที่มาพร้อมกับความนวลตาแบบนี้
อ่า
ห้าพันสี่ร้อย บาท ความฝังใจคือการแคมป์คือเหมือนชีวิตรอดอเขาชนไก่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าแคมปิ้งต้องสบายครับ
ไหนบอกให้ชีวิตเรียบง่ายไง
เรียบง่ายแต่สบาย ไปลำบากเนี่ย ครอบครัวจะไปด้วยอีกไหมไปครั้งเดียวเขาก็ไม่ไปแล้ว
อ๋อใช่เราอยากให้ครอบครัวเราอบอุ่น
เซียน ซุปปลาสกัดเข้มข้น ผสมถั่งเช่า สนใจติดต่อ ไลน์ แอดเซียน ดอทเซล
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับ ผมมีเรื่องอยากจะอวดครับ ตอนนี้เริ่มเข้าสู่วงการนะฮะ เดินทางสู่ outdoor activity นะฮะ กิจกรรมกลางแจ้ง ตอนนี้นะฮะ ช่วงฤดูฝนอีกไม่นานนะฮะ ปลายฝนต้นหนาวเขาว่ากันว่าเป็นช่วงฤดูกาลที่ดีที่สุดของการออกไปตั้งแคมป์ครับ การตั้งแคมป์เนี่ยทำให้เราได้อยู่กับตัวเอง ได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับคนที่เรารักครับ หลีกหนีจากความจำเจของเมืองไว้นะฮะ วันนี้มาเดินงานบ้านและสวนฮะ เรามาเจอกับรุ่นพี่ที่เคารพรักครับ พี่งบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ ผมมาตัวปลอม พี่เขาตัวจริง เจ้าของ Thailand Outdoor นะฮะ อยากจะก้าวเข้าสู่วงการ Outdoor Adventure อยากจะไปแบบว่ากางเต็นท์อะไรเขาบ้างแต่ไม่เคยไปสักทริปเลยพี่
ง่ายมากครับเรื่องเล็กเลย
ฮะ
แนะนำให้ได้ครับ
ครับขอเพียงแค่
เราไปดูกัน ขอให้อยากไปก่อนอย่างแรกนะครับ
ฮะ
เพราะว่าอย่างที่คุณก้องพูดอะว่าออกไปเราจะได้ใช้ชีวิตเงียบๆกับธรรมชาติใช่ไหมอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไม่กี่อย่างหรอกครับ
ครับ อ่า แต่จริงๆไป Outdoor นี่เสน่ห์มันคืออะไรครับพี่
เสน่ห์มันคือการที่เราจะได้หลีกหนีจากความวุ่นวายครับ เราจะเจอกับธรรมชาติสวยๆ ความเงียบสงบ ไปในหมู่เพื่อนฝูงครอบครัวเนี่ยครับคือเสน่ห์ของมัน
ครับ อย่างเมืองไทยที่ที่ควรไปแคมปิ้งตอนนี้ใกล้ๆกรุงเทพมีที่ไหนบ้าง
แน่นอนเขาใหญ่แก่งกระจาน แล้วก็ตอนนี้มีลานกางเต็นท์เอกชนเกิดขึ้นเยอะมาก campsite เอกชนเนี่ยที่ทำขึ้นมาเพราะว่าคนไปเที่ยวเยอะครับ
ครับ
ตอนนี้ที่ฮิตมากๆก็สวนผึ้ง สวนผึ้งแล้วก็เมืองกาญ เมืองกาญก็มีหลายที่
เมืองกาญงบประมาณไปกางเต็นท์ในที่ของเขาเสียตังค์กี่บาท
ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าอุทยานเนี่ยก็ร้อยบาทอย่างเงี้ยค่าต่อหนึ่งเต็นท์แล้วก็ถ้าเป็นเอกชนเนี่ยเขาจะเก็บเป็นรายหัวก็อาจจะหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทต่อคน
ตอนหนึ่ง แล้วเข้าห้องน้ำเขาที่ไหน
มีห้องน้ำให้ครับลานกางเต็นท์ไม่ว่าจะของอุทยานหรือของเอกชนเนี่ยเดี๋ยวนี้ห้องน้ำดีมาก ตื่นมาเห็นพระอาทิตย์ขึ้น หมอกลงน้ำไหลต้นไม้เขียว
อ๋อ อ๋อ
กลางคืนเนี่ยเคยเห็นดาวไหมครับ ถ้าเราไปแคมป์เนี่ยถ้าฝนไม่ตกเมฆไม่หนานะครับเงยหน้าขึ้นไป
เขาอยากเห็นไหม
เห็น
โหนี่คือสิ่งที่
อ่า
หาไม่ได้
หาไม่ได้ในเมืองครับ
หลีกหนีจากความวุ่นวาย
เราจะได้เข้าใจครับว่าชีวิตคนเรามันไม่ซับซ้อนหรอก เราอยู่ในเมืองทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องเร่งรีบไปหมดซับซ้อนไปหมด
อ๋อ
พอออกไปแล้วทุกอย่างมันง่าย หิวก็กินง่วงก็นอนร้อนก็ไปเล่นน้ำ
อ่า เข้าใจถึงบอกว่าธรรมชาติของมนุษย์จริงๆแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อน
ครับ
อยากจะเข้าสู่วงการแคมปิ้งต้องมีงบกี่บาทต้องมีอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวมาดูบ้านของเรานะฮะนอกสถานที่เรียกว่าเต็นท์เริ่มต้นเริ่มต้น
ครับ เริ่มต้นเนี่ยง่ายๆเลยอย่างอันนี้ครับเป็นเต็นท์เริ่มต้นที่ดีสำหรับไปกันสักสองคน
สองคน
อันนี้ราคาไม่แพง สองพันหกร้อย บาท
สองพันหกร้อยบาทฝนเข้าไหม
ไม่เข้า
งูเข้าเปล่า
งูนั้นถ้าเปิดไว้ก็เข้าครับ
ยุง
ยุงไม่มีมีมุ้งกันมีมุ้งปิดนะครับ
อ๋อ อันนี้มีมุ้งขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
อ่า สองคนเหมือนกันแต่ว่าจะมีระเบียงด้านหน้ามาได้ สองพันเก้าร้อย ก็
ระเบียงคืออะไรพี่
บางทีมีแดดร้อนหรือว่าฝนตกพรำๆเนี่ยเราก็สามารถจะกางระเบียงนี้ออกมา
มีระเบียง สองพันเก้าร้อย
ถ้าเต็นท์นี้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงสำหรับสามคนก็เป็นสามพันสามร้อย
ครับ
อันนี้คือเต็นท์ครอบครัวยอดนิยม
เต็นท์ครอบเต็นท์นี้เต็นท์นี้เต็นท์นี้
นี่ตัวอย่างเต็นท์ครอบครัวจริงๆครับมีครอบครัวอยู่ข้างใน
ครอบครัว อยู่ได้กี่คนครับ
อยู่ได้สี่คนครับอันนี้เป็นเต็นท์ที่กางง่ายแล้วก็อันนี้เรียกว่าเป็นเต็นท์มหาชนเลย
ฮะ ยี่ห้อ
โคแมนครับแบรนด์ของอเมริกา
เป็นอ๋อ
นี่คือตัวอย่างของการไปเที่ยวแบบครอบครัวจริงๆ
พาไปเลย
แล้วหลังนี้ก็จะมีระเบียงออกมาเหมือนกัน
สี่คนห้าพันห้าอ่ะเปลี่ยนเข้ามาหน่อย
ครับ อันนี้อันนี้ก็จะพิเศษหน่อยครับอันนี้จะเป็นผ้าที่เรียกว่าเป็น cotton แต่เป็น cotton พิเศษที่กันน้ำ
ครับอ่าดูดูแล้วผมเป็นดู adventure ยังพี่
เหมือน อ่าดูเหมือนไปกางเต็นท์แล้วเนี่ย
ดูเหมือนเป็นจริงๆแล้วตัวปลอม อ่ะ
<laughs> อันนี้เนี่ยก็คือเป็นเต็นท์ที่ทำจากผ้าพิเศษละเราเรียกว่า technical cotton ลองจับดูมันจะเหมือนผ้าฝ้าย
มาเชิญเข้าบ้านเรามาเข้ามาพี่ยุทธมา อ่ะ
อยู่ได้ประมาณหกคนครับคืออันนี้คือเต็นท์ที่เราเหมือนย้ายบ้านไปอ่ะเราไม่ลำบากครับเราไปเนี่ยเราก็มีเครื่องนอนแผ่นรองนอนมีเฟอร์นิเจอร์อะไรเข้ามาครับอันนี้ประมาณ
อันนี้กี่บาทครับ
สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย ครับ
สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ร้อนเลยผ้า cotton เนี่ยมันไม่เหมือนผ้าอื่นๆครับความร้อนที่เกิดมีความร้อนเนี่ยมันลอยผ่านผ้าไปได้มันไม่อบนะครับแต่ฝนตกแล้วไม่เข้าเพราะฉะนั้นมันจะสบายมากมีประตูสี่ประตูลมพัดโกรก
นี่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 
อันนี้คือกุญแจของความสบายเลยคนไปแคมป์ส่วนใหญ่มักจะเข็ดคือนอนไม่หลับแผ่นรองนอนเนี่ยคือส่วนสำคัญที่สุด
ครับ
มีตั้งแต่พันกว่าบาทขึ้นไปครับจนกระถึงประมาณสักสี่ห้าพันเจ็ดพัน
หาอย่าเพิ่งนะสี่พันกับเจ็ดพันต่างกันไงวะพี่
มันจะหนาขึ้นเรื่อยๆครับใช่ไหม
อันนี้กี่บาท
อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ สามพัน กว่าบาท
สามพันอันนี้
อันนี้น่าจะประมาณ สองพัน บาท
สองพันอันนี้สี่หมื่นห้าอันนู้นอันนู้น
อันนู้น สามหมื่นหนึ่งพัน ครับ
สามหมื่นหนึ่งต่างกันที่
ขนาดนั้นประมาณสักสามถึงสี่คน
อ๋อสามคนเท่านั้นได้โอเคมีเป็นแสนไหม
ไม่มีครับจริงๆแล้วพอได้นะตัวนี้ สี่หมื่น ใช่ไหมครับมันเอาตัว
เออ
สามหมื่น มาต่อพ่วงได้นะ พูดจริงๆมันต่อกันได้คุณต่อสี่หลังรอบทิศได้เลย
<laughs> ผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมพูดเล่น
อ้าว ผมก็ว่าคุณก้องเอาจริงนะ
<laughs> ต่อได้ไหม
ต่อได้จริง
หมายถึงลดราคา
ต่อเต็นท์ได้ครับต่อราคาไม่ได้
อ๋อต่อราคาไม่ได้แต่ว่าคุ้มค่า
คือต้องบอกว่าของดีเนี่ยเราซื้อทีเดียวถ้าเราซื้อดีๆนะครับมันก็จะอยู่ยาวไปเลยอย่างเต็นท์เนี่ยที่เป็นผ้า cotton เนี่ยอายุการใช้งานมันยาวเป็นสิบสิบปี
เป็นสิบสิบปี พี่ มันต้องเป็นแบบนี้
นี่ไงอ่านี่คือเตียง
เตียงเตียง
อ่านี่คือตัวอย่างเลยครับเตียง
อ๋อไปถึงคือจะมานอนกับพื้นไม่ได้
มีหลายขนาดอันนี้เป็นแบบไม้คลาสสิก
กี่บาท
อันนี้ หกพัน กว่าบาทครับ
มันประกอบได้เหรอ
ประกอบได้พับได้
อ๋อ
ของแคมปิ้งส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องพับได้เก็บใส่รถไปได้
ฮะอ๋อนี่คือโต๊ะกลาง
อันนี้โต๊ะ
ห้าพันเก้าร้อย
ห้าพันเก้า
เฮ้ยไปไปมามานี่ก็เลยเถิดได้นะฮะเนี่ยเก้าอี้เก้าอี้เข้าชุดกัน
เก้าอี้ตัวนี้ หกพันเก้า
หกพันเก้าร้อย เลยเถิดแล้วพี่แต่ว่าสนุก
ร้อย
หากเพื่อนคิดว่าทำอาหารที่แคมป์นะฮะจะต้มมาม่าต้มซุปอะไรก็แล้วแต่แอดแอดไม่ผ่านนะฮะเราต้องจริงจังกว่านั้นฮะครัวนอกสถานที่เราต้องแบบว่าให้มันดูซับซ้อนหน่อย
ถูกต้องถูกต้องเราเวลาเยอะ
ต้องทำอะไร แล้วนี่คือความสนุก
เราไปแคมป์แล้วเวลาเยอะมันคือความสนุกครับเริ่มต้นแค่เตากับหม้อก็พอครับคือเตาก็มีหลายแบบมีแบบเล็กๆอันนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นเตาครอบครัวแล้วอันนี้มันเป็นเตาอบด้วย
ฮะ บ้า
เวลาจะอบก็ปิดฝาอบได้เลย
ปิดฝา อ้าวพวกเพื่อนเพื่อนเอามาเร็ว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 เอา ปิ้งกันที่บ้าน
อ่าก็ส่วนใหญ่เนี่ยผมยกมาสองเตาก็ได้มาเตาครอบครัวที่เราใช้กัน
อ่ะ ครับ
มันจะมีสองหัวเพราะอะไรเพราะว่าเราหุงข้าวทอดผัดต้มอะไรอีกหม้อหนึ่ง
อ่าอันนี้คือเตา
อ่า
สามพันสามสโต๊ป
เริ่มตั้งแต่สามพันกว่าบาทใช่
อ่า อ่ะอันนี้อะไรพี่
อันนี้เป็นที่ทำวัฟเฟิล
วัฟเฟิล
<laughs> ต้องหรูต้องหรูแคมป์เนี่ยเหมือนอยู่บ้านไม่ลำบาก
ฮะอยากจะมีวัฟเฟิลกินกาแฟตอนเช้านะฮะในราคา
หนึ่งพันห้าสิบบาท
หนึ่งพันห้าสิบบาทคุณจะมีวัฟเฟิลกินตอนเช้า
นะกาน้ำเผื่อชงกาแฟ drip ชงชา
ชีวิตต้อง slow life
slow life ครับใช่ไหม
เก้าร้อยห้าสิบ
อ่าก็
นี่ไงที่ทำกาแฟ drip
เขาเรียกว่า perc ก็คือตัวทำกาแฟเลยครับชื่อเต็มๆมันชื่อ percolator
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
อันนี้เป็นเตาสำหรับเล็กๆถ้าไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวหรือว่าเดินป่าพับใส่กระเป๋าใส่เป้ไปได้
อ่า อ่า ความฝังใจคือการแคมป์คือเหมือนชีวิตรอดอเขาชนไก่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าแคมปิ้งต้องสบายครับ
ไหนบอกให้ชีวิตเรียบง่ายไง
เรียบง่ายแต่สบายไปลำบากเนี่ยครอบครัวจะไปด้วยอีกไหมไปครั้งเดียวเขาก็ไม่ไปแล้ว
อ๋อใช่เราอยากให้ครอบครัวเราอบอุ่น
ใช่ถ้าเราไปแล้วนอนก็เจ็บหลังเช้ากินมาม่าคราวหน้าใครก็จะไปกับเรา
เออช้อนจะมาช้อนแบบเทอะทะงี้ไม่ได้นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ไทเทเนียม
ไทเทเนียม
ให้เบาครับ
อ๋อทุกอย่างเวลาขึ้นเป้เราต้องเบาที่สุดใช่ไหมครับ
ถ้าเดินป่าเราจะใช้ของเบาเป็นชุด
ถ้าเดินป่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ย
นะครับ item ฮิตมาก
ต้องมี
ที่ปิ้งขนมปัง sandwich maker
ตอนเช้าอะเนาะ
ตอนเช้า
ต้องมีนะ
เก้าร้อยห้าสิบ
โอเคโอเคอ่า หากท่านใดต้องการแสงสว่างในชีวิตต้องยังไงพี่
คือกลางคืนเนี่ยเวลาไปแคมป์เนี่ยมันไม่มีไฟฟ้าเหมือนบ้านเราเราก็เลยต้องใช้ตะเกียง
ครับ
ส่วนใหญ่เราจะใช้ตะเกียงเป็นแสงสว่างรวมเหมือนหลอดไฟที่บ้านนะก็จะมีหลายแบบครับเป็นตะเกียงแก๊สตะเกียงน้ำมันตะเกียงแบตเตอรี่
จริงหรือไม่พี่เพราะว่าเต็นท์เราสวยขนาดไหนก็ตามแต่งตัวสวยขนาดไหนก็ตาม lighting สำคัญต้องเป็นตะเกียงเจ้าพายุ
มันจะเป็นแสงนวลแสงนุ่มทำให้เราสบายตาอารมณ์เย็นที่เห็นเนี่ยเป็นตะเกียงน้ำมัน
ครับ แสงนุ่มที่มาพร้อมกับความนวลตาแบบนี้
อ่า
ห้าพันสี่ร้อย บาท คุ้มไหม
คุ้มครับ เพราะมันอายุยืนชั่วชีวิตเพื่อนพี่บางคนเนี่ยใช้มา สามสิบสี่สิบ ปีก็ยังใช้ได้อยู่
แสงสวย
สวยแสงจะเป็น warm light นุ่มๆ มีผลกับอารมณ์เราด้วยอ่า
อ๋อทุกอย่างมีเหตุผลหมด
ใช่ครับ
อ่านะฮะ พวกเราเป็นคนพอเพียงนะครับ แล้วเราก็แค่ชีวิตเรียบง่ายนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนะครับ ก่อนที่จะไปถึงจุดต่อไปนะฮะ เต็นท์เท่าไหร่นะ บ้านมีแค่ สามสี่ คน
เอาหลังกลาง สามหมื่นหนึ่ง
ที่นอน
เริ่มอ่ะ สามพัน บาท
สามพันหนึ่ง อัน เรานอนเตียง หกพัน
หกพันภรรยาต้องเตียงด้วยไม่งั้นคุณก็นอนพื้นอ่ะ
เตียงด้วย อ่ะ อ่ะ หกพัน coffee table
หกพันเก้า
ตะเกียง ตะเกียง
ตะเกียง ห้าพันสี่
ห้าพันสี่ ที่ปิ้งขนมปัง
ที่ปิ้งออกมาเก้าร้อยห้าสิบ
วัฟเฟิล
เตา สามพันห้า
กาแฟ กาแฟ
กาแฟแล้วแต่คุณจะเอาไปละแล้ว
พันห้า ชีวิตเราอย่างพอเพียงนะครับ เราก็ควรที่จะใช้อย่างเรียบง่าย หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ คุ้มไหม
แล้วแต่ว่าเราจะมองคุ้มไหม
อ๋อ หรือว่าถ้าสมมติอยากย่อมลงมา
เริ่มไม่ถึงหมื่นก็ได้
อ่า ขาดเก้าอี้
มีหลายตัวมากลืม
อ่ะ ไปไปดูเก้าอี้ อย่าเพิ่งนะราคานี้ยังไม่รวมเก้าอี้นะฮะ
เก้าอี้ อ่ะอย่างเก้าอี้เนี่ยครับ อย่างตัวนี้เป็นเก้าอี้ที่สบาย นั่งสบาย ลองนั่งเลยคุณก้องนั่งเลย สองพันเก้า
สองพันเก้า ยี่ห้ออะไร
โฮแมนครับ
โฮแมน
สบายไหม
อืม สบาย สองพันเก้า
สองพันเก้า
อันนี้ อันนี้ อันนี้
ห้าพัน บาทตัวนี้
ห้าพัน
อันนี้เป็น luxury นิดนึงแล้ว
Luxury กลางป่า สองพันเก้าห้าพัน
ครับ อันนี้ สามพัน บาท
เหมือนเก้าอี้โยกได้เลยนะ อันนี้
โยกได้นอนได้
อันนี้ดูง่ายนะ
พันสี่ ครับ อันนี้ พันสี่
พันสี่ พันสี่ อันนี้เหมือนเก้าอี้กอล์ฟเลย
ครับ อันนี้เป็นพกพาพับได้เล็กๆ ความ
ความสำคัญของเก้าอี้
เราต้องนั่งให้สบายแหละ เพราะเราใช้เวลาอยู่ในแคมป์ทั้งวันนะ
ฮะ
นั่งคุยกัน นั่งทำข้าว มันเป็นอุปกรณ์สำคัญอย่างหนึ่งเลย
ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเปิดทางนะฮะ ให้เพื่อนๆลองไปมีกิจกรรมกลางแจ้งในปลายฝนต้นหนาวที่ถึงนี้
อันนี้ชุดที่คุณก้องดูเมื่อกี้ไม่ใช่เปิดทางแล้ว นี่เป็นชุดราชาแล้ว
ฮะ ชุดราชาใช่ไหมฮะ
แคมป์แบบราชาแล้ว
ก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นนะฮะ ก็ถือได้ว่าได้เปิดตัวเองไปสู่โลกอันกว้างใหญ่ของธรรมชาตินะฮะ
ใช่
พี่งบบอกไปแล้วว่าการไปสู่ธรรมชาติทำให้เราเข้าถึงความเป็นมนุษย์ทำให้ชีวิตของเราเรียบง่าย
ใช่ครับ
ได้ใช้เวลากับคนที่เรารัก
เราไปเติมพลังกลับมาอยู่ในเมืองอีกที เราจะได้มีความคิดที่มันโปร่งโล่งคิดอะไรได้ออก อยากจะชวนครับ ให้ออกมาใช้ชีวิตกลางแจ้งกัน แคมปิ้งเนี่ยมันเหมือนกันเปิดประตูขั้นแรก มันไม่ลำบากเกินไปนะครับ รถไปถึงขนอุปกรณ์ไปได้ พาครอบครัวพาเพื่อนฝูงไปได้ พอเราชอบแคมปิ้งแล้วเนี่ย มันมีโลกของการใช้ชีวิตกลางแจ้งอีกมากมาย จะไปเดินป่า พายเรือ กิจกรรมอะไรอีกมากมายเหลือเกิน แคมปิ้งเป็นจุดเริ่มต้นครับ
ทำให้เราเริ่มต้นที่จะเข้าสู่ธรรมชาติ และรู้จักใช้เวลากับคนที่เรารักอย่างมีคุณค่า
ใช่ครับ
ขอบคุณนะฮะ มีแค่เวลาและเงินเพียงอย่างเดียว ขอบคุณนะครับพี่งบครับ
ครับขอบคุณครับก็ อันนี้เวลาเดินป่าใช้เตาแบบนี้เล็กๆพับใส่กระเป๋าใส่เป้ไปได้
เออ เออ ฮะ
นะครับหรือขี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้ก็ฮิตมากขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวกัน
อ๋อ โอ้ไม่ระเบิดนะ
ไม่ระเบิดครับไม่ระเบิด
ครับ นี่เป็นเตา
ถ้าระเบิดผมตายไปแล้วผมใช้มายี่สิบปีแล้ว
อ๋อ <laughs> ถ้าระเบิดพี่ก็ตายไปแล้วครับสามหมื่นหนึ่งบวกสามพันบวกหกพันบวกหกพันบวกพันเก้าบวกพันสี่บวกเก้าร้อยห้าสิบบวกพันสองบวกสามพันห้าบวกพันห้า อ่ะยังไม่ถึงแสนเลยอ่ะมันไม่สบายใจวันไหนออกจากบ้านแล้วใช้เงินไม่ถึงแสนนะพี่